ครับกูรูหลายคนออกมา ฉายแสงเจิดจ้าจนกระทั่งผมเนี่ยแสบตาไปหมดแล้ว นะเออนะวันนี้รู้สึกว่าเอออย่างแม่สองสามวันเบาขึ้นหน่อย ใครไม่โดนแบบผมบ้างไม่รู้ นะครับเออผมเนี่ยโอ้โดนมา ตั้งแต่หกเดือนที่แล้วเจ็ดเดือนที่แล้วหลายเรื่องนะใครจะบอกว่าอย่าเป็นผบตรคือตำแหน่งเนี่ยเออไม่สำคัญหรอกนะ เออคือแต่สำคัญว่า เจ้าที่หรือยัง นะถ้านายกยังเพิกเฉยละเลยนะไม่ปฏิบัตินะครับเออผมก็ต้องใช้สิทธิ์ในการยื่นกล่าวโทษกล่าวหานายกรัฐมนตรี ครับก็เมื่อเช้าก็ไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับนะในเรื่องของการกระทำ เรียกว่าบังอาจกระทำผิดต่อกฎหมายอาญานะครับในเรื่องของการจงใจใส่ความหรือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะต่อตัวพี่เองนะครับนะ ของกตรท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกูรูออกมาเรื่อยนะครับนะทีนี้ถามว่าประเด็นไหนนะครับนะที่เป็นเหตุให้ เข้าข่ายความผิดฐานนี้นะครับนะซึ่ง การที่เจ้าตัวนะครับนะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสอบสวนนะ ความขัดแย้งนะที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านแต่งตั้งนะแต่ว่า ไปพูดในเรื่องที่ ศาลเนี่ยได้มีการออกหมายจับพี่เองนะครับนะแล้วก็เอาประเด็นเหล่านั้นมาบอกว่า ไปพูด ในลักษณะแสดงความคิดเห็นวินิจฉัยหรือพิพากษาคดีเสียเองนะไปบอกว่า พี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด นะครับนะซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าในการที่ศาลออกหมายจับพี่เนี่ย ไม่ใช่ประเด็น ว่าพี่ไปกระทำความผิดเป็นการเรื่องพี่เนี่ยไม่รับหมายหมายเรียกนะไม่ได้รับหมายเรียกของพนักงานสอบสวนก็เป็นเหตุให้ศาลออกหมายจับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนถึงประชาชนนะครับว่าวันนี้ประชาชนทุกท่านก็ตามนะครับที่ท่าน ถูกศาลออกหมายจับอะไรต่างๆนะครับการที่ศาลออกหมายจับเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องการขัดหมายเรียกก็ตามนะ ศาลออกหมายจับเนี่ยไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องเป็นผู้กระทำความผิดตลอดไปหรือเป็นผู้ผิดนะฮะเพราะวันนี้หลักกฎหมายรัฐธรรมนูญก็บอกไปแล้วนะครับในมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสองนะก็บอกไว้เลยชัดเจนว่าตราบใดก็ตามที่ศาลไม่พิพากษาถึงที่สุดนะฮะถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะจะไปปฏิบัติกับบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกฤษฎีกาเออโทษครับศาลฎีกาได้มีคำวินิจฉัยชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการพิพากษาจำคุกด้วยนะกับอธิบดีกรมกรมหนึ่งนะที่ได้กระทำลักษณะเช่นนี้ก็คือว่า เอาเอ่อเรื่องเหล่านี้นะครับนะไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะวินิจฉัยหรือพิพากษาเป็นการชี้นำสังคมนะให้สังคมเข้าใจว่าพี่เองเนี่ยเป็นผู้ที่ได้กระทำความผิดแล้วนะทั้งเรื่องรับเงินเว็บพนัน สองร้อย สามร้อย ล้านนะเรื่องความผิด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่เก้า อะไรต่างๆนะทำให้ ผมเองเนี่ยได้รับความเสียหายเสื่อมเสียถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังอะไรต่างๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยนะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ว่าก็ดูพฤติกรรมอยู่ระยะนึงแล้วนะครับก็ยังไม่ สำนึกอีกนะไปให้ความรู้กูรูผิดถูกคือผมมองว่าวันนี้นะครับบ้านเมืองเรามันมีปัญหาก็คือคนไม่อ่านกฎหมาย เพื่อไม่อ่านก็ไม่รู้กฎหมาย และอีกอย่างต้องเข้าใจว่า วันนี้หลายคนบางคนเกษียณแล้ว นะครับ กฎหมาย ข้อเท็จจริงเดียวกันนะครับ เมื่อห้าปีที่แล้วกับข้อเท็จจริงเดียวกันเมื่อเวลานี้ มันเปลี่ยนไป มันมันใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะกฎหมายมันเปลี่ยน นะกฎหมายมันมีเพิ่มเติมมีบทบัญญัติเพิ่มเติมก็ต้องไปอ่าน นะแต่บางคนเอาไปแล้ว นะเกษียณไปหลายปีแล้วแต่ยังมาแสดงตัวเป็นกูรูอีกนะวันนี้ก็ต้องต้อง ให้กูรูเขารู้บ้างว่าไอ้สิ่งที่เขาก็ทำมันเป็นความผิดอาญา นะครับแล้วมันมากระทบสิทธิ์ผม นะครับวันนี้ก็ในคาดว่าในวันศุกร์ก็จะไปยื่นฟ้องอีกกูรูอีกหนึ่งท่านหนึ่ง นะเอ่อเพราะว่าอะไรครับกูรูหลายคนออกมาเอ่อฉายแสงเจิดจ้าจนกระทั่งผมเนี่ยแสบตาไปหมดแล้ว นะเออนะวันนี้รู้สึกว่าเออเห็นไหมสองสามวันเบาขึ้นหน่อยนะกูรูเหล่านี้ก็ก็ก็ไม่ค่อยออกพูดแล้ววันนี้แสงก็เริ่มหมดหมดไปแล้ว คือวันนี้ผมมองว่าต้องให้เด็กรุ่นใหม่นะครับเขาออกมาเยอะๆนะครับนะตัวเองก็เอาไปนานแล้วนะก็ควรจะเอ่อ ไปอ่านไปศึกษาให้ดีๆนะครับนะคืออย่างนี้นะครับผมผมผมฟังผู้ใหญ่หลายคนก็พูดกับผมนะครับนะแล้วท่านอาจารย์วิษณุท่านก็ออกมาเตือนผ่านทางรายการนะครับผมก็น้อมรับเคารพนะครับแต่ว่าส่วนนี้ก็ต้องมาดูว่า วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้ ปฏิบัติหน้าที่แล้วยังวันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ผมตามหาอยู่คือความยุติธรรม นะครับใครไม่โดนแบบผมบ้างไม่รู้นะครับผมเนี่ยโอ้โดนมา ตั้งแต่หกเดือนที่แล้วเจ็ดเดือนที่แล้วหลายเรื่องนะครับ ก็อดทนมานะจนกระทั่งถูกช่วยสำนักนายกก็อดทนอีกแต่ไอการให้ออกแบบนี้โอ้โหมัน เอ่อมันมันไม่ยุติธรรมสำหรับผมนะครับนะถ้าใครไม่โดนแบบผมบ้างไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องออกมาต่อสู้นะครับนะหนึ่งต่อสู้เพื่อหาความยุติธรรมคืออย่างนี้เอ่อส่วนจะเป็นตำแหน่งอะไรเนี่ยใครจะบอกว่าอย่าเป็นผบตรคือตำแหน่งเนี่ยเอ่อไม่สำคัญหรอกนะ เอ่อคือแต่สำคัญว่า จะต้องทำให้ถูกต้อง นะเอ่อจะเป็นตำแหน่งแห่งหนอะไรเนี่ยผมว่าสำหรับผมวันนี้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่สำคัญคือมันต้องทำให้ถูกอะนะแต่ว่าวันนี้มันทำไม่ถูกอะนะครับเอ่อแล้วผมเป็นผู้ถูกกระทำ นะมีที่ไหนในประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยท่านทิบดีเผ่ายังไม่มีทำแบบนี้เลยเอ่อตั้งกรรมการ วันเดียวกันออกวันเดียวกันส่งกลับวันเดียวกันแล้วรุ่งขึ้นส่งสำนวนไปปปชเลย นะครับเออมันเป็นการวางแผนไว้หมดแล้วนะครับนะอันนี้มันคือการที่ผมถูกรังแกถูกกระทำนะ วันนี้หลายท่านที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็โทรมาเตือนผมนะว่าอย่าไปฟ้องนายกนะแต่ผมก็เรียนท่านไปว่า ผมต้องขออนุญาตดูว่านายกเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่หรือยัง นะถ้านายกยังเพิกเฉยละเลยนะไม่ปฏิบัตินะครับเอ่อผมก็ต้องใช้สิทธิ์ในการยื่นกล่าวโทษกล่าวหานายกรัฐมนตรี
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ